คลิปนี้ผมพาเจ้า vivo x สองร้อย FE มาถ่ายรูปด้านนอกกันนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเบื่อบรรยากาศสตูดิโอแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Nekoemon Cafe นะครับ เป็น cafe ที่จังหวัดเชียงใหม่นะ ก็จะเป็นบรรยากาศแนวญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเจ้า vivo x สองร้อย FE ตัวนี้จะถ่ายรูปได้สวยหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งด้านในตัว cafe แล้วนะครับ cafe ที่นี่เนี่ยก็จะมีอยู่หลายโซนด้วยกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารด้านในที่เป็นห้องแอร์นะครับ หรือว่าตรงนี้ที่เรียกว่าเป็นโซนสวนนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศสวนแบบนี้ ข้างในเนี่ยก็จะมีสวนอยู่อีกนะครับ แล้วก็จะมีตัวน้ำตกด้วย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนั้นนะครับ มาแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราขอสั่งอาหารก่อนแล้วกันเนาะ ที่นี่มีเมนูอาหารเพียบเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมสั่งมาก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ ก็จะเป็นเซตน้ำชากับโมจิไส้ฟักทองญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของการใช้งานทั่วไปกันก่อนเลยนะครับ คือ vivo x สองร้อย FE เนี่ยเท่าที่ผมใช้งานมาประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ คือผมใช้งานแบบทั่วไปเลยนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเล่น Face ไอ จี เล่น ไลน์ อะไรพวกนี้ TikTok คือใช้งานได้สบายๆเลยนะครับกับ Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus แต่ว่าอาจจะมีอุ่นๆบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานเป็นเวลานานเนาะก็เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนเรื่องของความลื่นไหลตรงนี้เวลาผมถ่ายฟีด Facebook เนี่ยคือไม่มีกระตุกเลยนะเออคือทำได้ดีมากๆนะครับกับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ส่วนความสว่างของหน้าจอตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วคือจอเขาสว่างมากเลยนะนี่เป็นไงครับแต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยคือหน้าจอนะครับ หกจุดสามหนึ่ง นิ้ว ถือว่าเป็นหน้าจอที่ขนาดพอดีนะครับคือมีเพื่อนๆรอบตัวหรือไม่ว่าจะเป็นคนดูที่มาเม้นในคลิปแกะกล่องคราวที่แล้วเนาะเขาบอกว่าชอบมือถือที่มันสเปคแรงแต่ว่าจอเล็กแต่ว่าไม่ค่อยได้เห็นมือถือแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นสิ่งนั้นนะที่เขากำลังตามหาอยู่ผมรู้สึกว่าด้วยขนาดที่กระชับมือแบบนี้ทำให้เวลาจับถือเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ได้เมื่อยมือเลยแล้วน้ำหนักเขาเบามากนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกกรัมนะครับนี่เป็นไงเบามากเวลาเล่นอะไรเป็นเวลานานเนี่ยคือไม่รู้สึกเมื่อยมือเลยนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนสงสัยนะครับก็คือเรื่องของ Story ไอ จี นะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่าย Story ไอ จี แล้วก็ขึ้นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่า vivo x สองร้อย FE เนี่ยถ่าย Story ไอ จี เป็นยังไงชัดหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายรูปมุมต่างๆของร้าน Nekoemon นะครับว่ามีตรงไหนสวยบ้างนะครับแล้วก็จะลองกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับหลายๆสถานการณ์เลยนะไม่ว่าจะเป็นย้อนแสงถ่าย Portrait นะครับลองใช้ เอ ไอ ในโหมดกล้องหรือว่าพวกฟิล์มต่างๆที่เป็นของ ZEISS นะครับแล้วจะมีอะไรน่าสนใจบ้างถ้าพร้อมแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับ ก่อนจะไปถ่ายรูปนะครับผมขอบอกสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ vivo x สองร้อย FE นะครับดีไซน์ก็จะน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้เลยนะครับเหมือนกับตอนที่ผมแกะกล่องให้ดูเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่องสีเหลืองนะครับ Yellow Glow ด้านหลังนะครับจะมีกล้องอยู่สามตัวด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นกล้องหลักห้าสิบล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ telephoto ห้าสิบล้านพิกเซลแล้วก็มี Ultra Wide นะครับแปดล้านพิกเซลส่วนตรงนี้จะเป็น ไฟแฟลชแบบพิเศษของ vivo นะครับซึ่งจะเรียกว่า Aura Light นะตรงนี้นะครับจะมีประโยชน์มากเวลาที่เราถ่ายรูปในที่มืดนะครับคือมันไม่ใช่ไฟแฟลชธรรมดาแต่ว่ามันจะทำอะไรได้เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปโชว์ให้ดูตอนที่ช่วงถ่ายรูปแล้วกันนะครับตัวนี้ใช้ชิป MediaTek Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับกับชิปตัวนี้ เมื่อกี้เราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาถ่ายรูปอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีน้ำตกกับสะพานอยู่นะสวยมากเลยป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้า vivo x สองร้อย FE ตัวนี้เนี่ยมีโหมดถ่ายรูปอะไรบ้างนะครับป่ะตามผมมาเลยครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เด่นของ vivo ก็คือ เอ ไอ เปลี่ยนฤดูนั่นเองครับ ซึ่ง vivo x สองร้อย FE ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องไทยรุ่นแรกด้วยนะครับที่ได้ใช้งาน คือปกติฟีเจอร์นี้นะครับจะมีอยู่ใน ROM ที่เป็น ROM จีนนะครับก็คือเป็น Origin โอ เอส แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีอยู่บน funtouch os อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ ก็ให้เข้ามาที่โหมด Portrait ด้านบนเนี่ยจะมีไอคอนรูป เอ ไอ อยู่นะครับก็ให้เราแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีตัวเลือกฤดูให้เราอยู่นะครับสี่ฤดูด้วยกันนี่มีใบไม้ผลิร้อนใบไม้ร่วงแล้วก็หนาวนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะ นี่ เราก็เลือกระยะได้เลยครับ ปึ๊บ ตอนที่เรากดถ่ายนะครับเขาจะใช้ระยะเวลาในการประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีไอคอนรูปการประมวลผลอยู่นะครับก็ให้รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าหลังจากที่เขาประมวลผลเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นอกจากจะถ่ายรูปสวยแล้วก็ชัดแล้วเนี่ย vivo x สองร้อย FE ก็ยังมีอีกหนึ่งโหมดด้วยนะครับที่มาช่วยเสริมพลังการซูมนะครับโหมดนี้มีชื่อว่าโหมดเวทีนะครับป่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าโหมดนี้ทำงานยังไง vivo x สองร้อย FE ก็จะมีอีกหนึ่งโหมดนะครับที่มาช่วยเสริมพลังการซูมนะครับชื่อว่าโหมดเวทีนะครับจะอยู่ตรงเพิ่มเติมนี่จะมีคำว่าเวทีอยู่นะครับก็ให้แตะเข้าไปได้เลยปึ๊บ นี่ตรงนี้เดี๋ยวผมลองซูมดูสักสิบเท่านะครับถ่ายป้ายป้ายร้านเนาะป้าบ นี่ แล้วก็มี ยี่สิบเท่านะครับ ปึ๊บ นี่เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ได้กันครับ อ่านี่เลยนะครับเป็นไง เห็นตัวหนังสือก็ชัดขึ้นนะครับนี่ นี่อันนี้ยี่สิบเท่าทำได้ไม่เร็วเลยนะครับเห็นตัวหนังสือที่เป็นตัวเล็กเนี่ยก็อ่านออกอืมประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดนะครับที่มาช่วยเสริมพลังการซูมนะครับให้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็ชัดยิ่งขึ้นครับ อีกหนึ่งไฮไลท์เด่นของ vivo x สองร้อย FE นะครับก็คือเจ้าตัวไฟ Aura Light นะครับซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ X Series เนี่ยมี Aura Light นะครับเพราะว่าปกติเจ้าไฟตัวนี้เนี่ยจะมีบน V Series นะครับไฟตรงนี้นะครับก็คือไฟแฟลชนั่นแหละแต่ว่ามีความพิเศษกว่าตรงที่ว่าเราสามารถเลือกปรับอุณหภูมิสีของไฟแฟลชได้นะครับก็คือเราสามารถเลือกปรับตามสถานการณ์ต่างๆได้เลยอ่าเวลาถ่ายในที่มืดอะไรเงี้ยต้องการแบบโทนอุ่นแค่ไหนเราก็สามารถลากปรับได้เลยครับ นี่เลยนะครับนี่ก็เป็นรูปที่ถ่ายจาก vivo x สองร้อย FE นะครับนี่จะประมาณนี้เลย skin tone สวยมากๆเลยนะครับ นี่ถ่าย portrait อะไรก็ดีนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าลายน้ำด้านล่างเนี่ยปิดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะวิธีการนะครับให้มาที่กล้องถ่ายรูปนะครับจากนั้นก็แตะไปที่การตั้งค่าด้านบนนี่แตะเอาคำว่าลายน้ำออกนะครับ นี่แตะปิด แค่นี้เองครับตอนที่เราถ่ายรูปเนี่ยก็จะไม่มีลายน้ำแล้วครับนี่เห็นไหม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับว่าตัว vivo เนี่ยนอกจากจะมี เอ ไอ ในการช่วยปรับฤดูเนาะจะมีตัว เอ ไอ อะไรอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรูปโดรายากิแล้วกันตัว Circle to Search นะครับตัวนี้เขาก็มีมาให้นะนี่วงได้เลยนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยความเร็วในการค้นหาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเร็วของเน็ตเราด้วยนะ นี่นะครับก็ขึ้นเป็นรูปโดรายากิแล้วก็มีข้อมูลมาให้ด้วยอ่า Circle to Search เขาก็มีมาให้นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่า เอ ไอ ในการปรับแต่งรูปภาพของ vivo เนี่ยจะมีอะไรอีก vivo เนี่ยจะมี เอ ไอ ในการช่วยปรับแต่งรูปภาพนะครับมีชื่อว่า Image Studio นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างรูปนี้ผมรู้สึกว่ามุมมองเนี่ยอาจจะแคบไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับตัวมุมมองเนี่ยให้กว้างขึ้นนะครับก็ให้มาที่แก้ไข จากนั้นก็มาที่การจัดกรอบนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าตัวขยายภาพด้วย เอ ไอ อยู่นะครับก็ให้แตะเข้าไปได้เลยจากนั้นเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากจะให้ภาพเนี่ยกว้างขึ้นประมาณไหนนะครับนี่ผมอยากได้ประมาณนี้นะ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับแตะคำว่าเริ่มการขยายก็ให้รอประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะทำการเติมในส่วนของภาพที่ขาดหายไปนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้เขาก็จะเป็นส่วนที่ เอ ไอ เติมมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปก่อนหน้าแล้วกัน นี่ก่อนหน้านี้ก็จะแค่ประมาณนี้ นี่นะครับอันนี้ก็กว้างขึ้นมาเยอะเลย นะครับ นี่เติมในส่วนของลายเสื้อผ้าให้ด้วยนะครับ อืมประมาณนี้แล้วกันอันนี้สำหรับคนที่อาจจะถ่ายรูปมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันใกล้เกินนะครับตรงนี้ก็มีประโยชน์มาก ฟีเจอร์ต่อไปนะครับจะเป็นการย้ายตำแหน่งนะครับ วิธีการเนี่ยก็ให้เรากดค้างนะครับ ฟีเจอร์นี้เนี่ยจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าสมมุติว่าเราถ่ายรูปแล้วเราแบบว่าอาจจะไม่อยู่ตรงกึ่งกลางของรูปภาพ เราก็สามารถเคลื่อนย้ายตัวเราได้นะครับ แล้วเขาจะทำการเติมพื้นที่ว่างตรงนั้นให้นะครับด้วย เอ ไอ นะ ให้เรากดค้างที่ตัววัตถุที่เราต้องการจะเคลื่อนย้ายนะครับ จากนั้นแตะไปที่คำว่าการเคลื่อนย้ายอัจฉริยะนะครับ อืม เราก็สามารถเลือกได้เลยนี่ผมจะเอามาชิดขวาแบบนี้นะ จากนั้นแตะสร้างทันทีนะครับ ก็ให้รอประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อาจจะถ่ายรูปแล้วตัวเราเนี่ยอยู่ไม่ตรงนะครับ นี่เป็นไง ตรงนี้นะครับจากที่ผมเคยอยู่เป็นไง เขาจะทำการเติม รูปภาพในส่วนที่ว่างไปนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ เราก็แตะบันทึกได้เลย ต่อไปนะครับ เราจะไปดูการลบวัตถุกันนะครับ ในตรงนี้ จะมีไมค์ติดเสื้อผมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบไมค์ออกนะว่า การลบวัตถุของ vivo เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ให้เรามาที่การแก้ไขนะครับ จากนั้นการลบด้วย เอ ไอ นะครับ นี่จะเป็นรูปยางลบแบบนี้นะครับ นี่ก็ให้เราซูมไปได้เลย จากนั้นเราก็ นี่ครับวงแบบนี้ได้เลยปึ๊บ นี่หายไปแล้วนะครับ นี่เป็นไง ถ้ายังไม่เนียนพอเราก็แก้ไขได้อีกนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ นะ นี่เสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับ มีครบทุกฟีเจอร์ที่หลายคนน่าจะได้ใช้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายวัตถุ ลบวัตถุนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความกว้างของภาพตรงนี้เขาก็มีมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการเล่นเกมบน vivo x สองร้อย FE กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าผมเนี่ยปิดตัว RAM Plus เรียบร้อยแล้วนะครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับ เกมที่ผมใช้ทดสอบในวันนี้ก็จะเป็นเกม Wuthering Waves นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่กินสเปคพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะว่าเมื่อกี้ผมปิดตัว RAM Plus เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย แสงหน้าจอตอนนี้ผมใช้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การตั้งค่าในเกม นี่ผมเปิดไปที่อ่า resolution เนี่ยจะเป็น high นะครับ แล้วก็ frame rate จะเป็น หกสิบ ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ vivo x สองร้อย FE ก็จะเป็นชิป Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็จะมีเริ่มอุ่นๆขึ้นมาแล้วนะครับ ถือว่าก็ค่อนข้างอุ่นเร็วพอสมควรเลยนะ แต่ว่าเรื่องอุ่นหรือว่าเรื่องร้อนเนี่ยไม่สำคัญเท่าเรื่องว่าถ้าร้อนแล้วกระตุกหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เจออาการกระตุกเลยนะครับ เล่นได้สบายๆเลย ผมว่าถ้าเล่นในห้องแอร์น่าจะ ชิลกว่านี้อีกนะครับ แล้วถ้าเกมนี้เล่นได้สบายๆแล้วเนี่ย เกมอื่นก็น่าจะเล่นได้ดีเหมือนกันนะครับ พวก พับจี อาร์ โอ วี Genshin อะไรพวกนี้เนาะ นี่ เล่นได้สบายเลยนะครับ คือมันร้อนเร็วอุ่นเร็วก็จริงแต่ว่ามันไม่มีกระตุกเลยไง นี่ ซึ่งผมเท่าที่ใช้งานมาประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ผมเคยเล่นนานสุดที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ค่อนข้างร้อนเลยนะครับ ถ้าพูดตามตรงแต่ว่าไม่เจออาการกระตุกเลยนะครับสำหรับการเล่นเกมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมพูดในเรื่องของการเล่นเกมไปแล้วนะครับว่ามันก็ค่อนข้างที่จะร้อนเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของความร้อนแล้วกันเลยนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปนะว่าวิธีการใช้งานทั่วไปอะไรเงี้ยถ้าใช้งานแบบนานๆนะครับสักหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มอุ่นๆละแต่ว่า เวลาเล่นเกมหรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะอุ่นแล้วก็เริ่มร้อนค่อนข้างเร็วเลยนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วอะอย่างที่ผมบอกว่าถึงมันจะอุ่นหรือว่ามันร้อนเร็วเนี่ยต้องมาดูกันครับว่ามันจะกระตุกหรือว่าแหลกไหมซึ่งผมยังไม่เจออาการกระตุกเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเฮ้ยทำได้ค่อนข้างดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับซึ่งถ้าเราใช้งานในห้องแอร์อะไรพวกนี้ผมคิดว่าปัญหานี้น่าจะไม่มีเลยนะครับแม้ตัวนี้เนี่ยจะร้อนเร็วแต่ว่าเขามีระบบระบายความร้อนที่ดีนะครับทำให้ความร้อนเนี่ยมันก็หายไปเร็วด้วยนั่นเองครับมาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่นะครับเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะแบตเตอรี่ของ vivo X สองร้อย FE นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อนะครับคือความจุเยอะมากนะเทียบกับขนาดตัวเครื่องที่จับกระชับมือแบบนี้นะครับผมใช้มาทั้งวันตอนออกจากออฟฟิศมาเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับตอนนั้นเนี่ยแบตมีไม่ไม่ได้เต็มร้อยด้วยนะมีประมาณ เก้าสิบ นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณใกล้จะสี่โมงแล้วครับตอนนี้แบตเหลือ ห้าสิบ ครับนี่ก็คือหายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเทียบกับการใช้งานทั้งหมดประมาณ ห้า ชั่วโมงแล้วเนี่ยผมก็คือมีทั้งเล่นเกมด้วยเนาะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยก็คือเราก็เปิดแสงแบบเกือบสุดด้วยนะครับก็คือหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเออสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้างอึดเลยนะเมื่อเทียบกับขนาดตัวนะครับอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นถ้าใช้งานทั่วไปผมว่าชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยจบวันได้แน่นอนนะครับ และนี่ก็คือ vivo X สองร้อย FE นะครับ เดี๋ยวมาสรุปสิ่งที่ผมชอบแล้วก็เป็นจุดพิจารณากันบ้างครับ สิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือตัวน้ำหนักแล้วก็การจับถือนะครับ ตัวนี้จับได้กระชับมือมากๆเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เบาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมนะครับทำให้สามารถจับถือแล้วก็พกพาได้อย่างสะดวกนะครับ อย่างที่สองที่ผมชอบนะครับก็คือตัวกล้องนะ ตัวนี้ถ่ายออกมาได้skin tone สดใสมากเลยนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ เพราะว่าใช้เลนส์ของ ZEISS เนี่ยเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์เนาะ ก็คือจะได้โทนของ ZEISS ตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับ มันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลเนาะ เรื่องที่สามที่ผมชอบนะครับก็คือเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นั่นเองครับ แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อนะครับที่อยู่ในเครื่องเล็กขนาดนี้ใช้งานเพียงพอแน่นอนครับ ผมออกมานะครับมีแบตแค่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนนี้นะครับผมใช้งานแบบเต็มที่เลยทั้งเล่นเกมถ่ายรูปวิดีโอนะครับยาวๆกันมาเลยประมาณ หก ชั่วโมง หายไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่าทำได้ดีมากๆสำหรับตัวเครื่องที่เล็กแค่นี้นะครับส่วนจุดพิจารณานะครับก็คือเรื่องของความร้อน แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับแค่มันร้อนเร็วแล้วก็อุ่นเร็วกว่าที่ผมคิดไว้เท่านั้นเอง แต่ว่าเรื่องของระบบระบายความร้อนเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอุ่นเร็วแล้วก็ร้อนเร็ว แต่ว่าก็หายร้อนเร็วเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่กระตุกเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีความร้อนเยอะเนาะอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นจุดพิจารณาก็คือเรื่องของ เลนส์ Ultra Wide นะครับผมรู้สึกว่า แปด ล้านพิกเซลอ่าเมื่อกี้ผมจะขึ้นตัวอย่างภาพให้ดูนะ ก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าถ้าได้สัก สิบสอง ล้านเนี่ยน่าจะกำลังโอเคเลยนะครับ ซึ่ง vivo x สองร้อย FE ตรงนี้นะครับมีให้เลือกความจุเดียวนะ ห้าหนึ่งสอง ถึงแม้จะมีให้เลือกความจุเดียวก็เป็นความจุที่เพียงพอต่อการใช้งานแบบยาวนานแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ vivo x สองร้อย FE นะครับตัวเล็กสเปคตัวท็อป ตัวนี้ถ้าใครกำลังตามหามือถือที่ถ่ายรูปสวยพกพาสะดวกจับกระชับมือแล้วก็น้ำหนักเบาแบบนี้แบตก็อึดนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะเลย มีด้วยกันสี่สีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง Yellow Glow นะครับ อีก สาม สีเนี่ยจะเป็นสีดำชมพูแล้วก็ฟ้านะครับ และสถานที่สวยๆที่ผมมาถ่ายวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า nekoemon Cafe นะครับ เป็น cafe แนวญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอสารภีนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีบรรยากาศออกแนวญี่ปุ่นนะครับ มีสวนไผ่ มีห้องสวนแบบญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีอาหารมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารญี่ปุ่นนะครับ ของหวานก็มีนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานน้ำชงต่างๆนะครับ ของหวานเช่นโมจิ ไอศครีมตัวนี้ก็มีนะครับ แล้วก็มีให้เช่าชุดญี่ปุ่นด้วยนะครับ แบบที่ผมใส่วันนี้เนาะ จะเป็นชุดซามูไรนะครับ แต่ว่าชุดแบบอื่นเนี่ยก็มีนะครับ มีให้เลือกหลายแบบเลย ใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็อยากได้รูปแนวญี่ปุ่นสวยๆแบบผมเนี่ยก็มาที่นี่ได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า vivo x สองร้อย FE นะครับ ใครอยากรู้อะไรตรงไหนเพิ่มเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งที่น่าสนใจในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ตัวผมขอตัวลาก่อนละครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกับ vivo x สองร้อย FE ต่อละ บ๊ายบายครับ